ใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพี่เจมส์นะครับนะถ้าใครไม่กดนี่ใจร้ายมากเลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
พี่ครับพี่ครับหนูไม่มีเวลาเล่นแต่อยากเวลสูงๆต้องทำไงครับอ๋องั้นนี่เลย Easy Farm บริการฟาร์ม map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรโกน King Pip และ map อื่นๆอีกมากมายแถมราคาถูกใจอย่างแน่นอนสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะหนูสวัสดีมารุช็อปร้านดีที่ใครๆก็รู้เพราะเขามีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และกดผลปีศาจและ game pass ของ map Blox Fruits และบริการอื่นอีกมากมายราคาถูกแอดมินตอบไวบริการดีต้องที่นี่เลยมารุช็อปบักบักบักด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ที่รวดเร็วและยังให้บริการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรจาก map อนิเมะมาเนียถ้าหากท่านใดสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการรับกดผลและ game pass ของ Blox Fruits ในราคาที่โคตรจะคุ้มสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่นี่เลยกันแมนช็อปสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอยู่กับพี่ Jamemy กับผมฮ่าฮ่าวันนี้พี่ก็แต่งตัวเป็นใครเอ่ยเอ็งดูสิใครวะนี่เลยโชมิโอกะกิวยูนะครับผมนะสาวหลักปานวาลินเองวันนี้พี่ทำการแต่งตัวเป็นกิวยูทำการไปล่าค่าหัวโชว์น้องกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่จะล่าค่าหัวได้ไหมทุกคนโอเคฮ่าฮ่าเป็นกิวยูแล้วมันหล่อจริงทุกคนโอ้โหสาวหลักวาลีอย่างข้าต้องมาล่าค่าหัวโชว์น้องซะแล้วนะซึ่งวันนี้พี่ก็เล่นเป็นสายดาบอีกเช่นเคยนะครับโดยเราจะเอาเป็นชาร์กแมนไปแล้วก็เอาเป็นอ่าผล dark ไปแล้วก็เป็นกระบอกอินเนวิสนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้พี่เนี่ยจะไปล่าค่าหัวได้ไหมทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาล่าค่าหัวกันดีกว่าทุกคนหรือเอ้ยเอากับพี่ไหมหนุ่มหนึ่งหนึ่งไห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 มเดี๋ยวท้าเขาซิทุกคนดูซิว่าเขาจะเอากับเราไหมทุกคนเอาไหมบอกว่า yes มามาเลย <laughs> มาเลยเดี๋ยวเจอปานบาลีแน่มาสามสองหนึ่งลุยมาเปิดตะกี้เรียบร้อยทุกคนมาเริ่มจูโอ้ผลลูมเหรอผลลูมโอ้ผลลูมชิบเป่งละโอ้โดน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 เรามาคิดได้เว้ยโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้ออกนอกรูมก่อนทุกคนออกนอกรูมก่อนนี่แหละอย่างนี้แหละที่ข้าต้องการนะอย่างนี้ที่ข้าต้องการปึ๊บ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 โอ้โหจับจับโอ้โหไม่เจ็บเลยอ่ะอ๋อเล่นเผาไซบอกเออสายดาบมันตีไม่ค่อยเข้าโอ้โหถึงว่ามันตีไม่ค่อยเข้าสายไซบอกนี่เองไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรเรายังไหวอยู่ทุกคนยังไหวอยู่โอ้โหแต่ก็ต้องแบบต้องใจเย็นนะต้องล้มๆเฮ้ยไม่โดนเหรอปึ๊บจับมาจับโดนไหมไม่โดนหนีก่อนออกนอกวงออกนอกวงปึ๊บตันไอ้ตันไม่โดนปึ๊บอ่าโดดโดนแล้วแล้วก็ปึ๊บนี่มันถือกะมันถือกะมันถือกะโอ้โดนโดนโดนคืนโอ้โหชิปเป่งอ่าเจ็บถอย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 ทับถอยทับนี่ นี่เต็มเต็มโดนเต็มโดนเต็มโดนเต็มชุดเดียวแตกไหมไม่แตกเหรอ โอ้โหไม่แตกทุกคนแตกแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วบอกเลยว่าเจ็บมาก เปิบอ้าขอบคุณตอนเจ็ดพันครับผมนะได้มาแล้วฮ่าฮ่าเมื่อกี้เจอปานวารีเข้าไปนี่แน่เดี๋ยวเราไปหาเท้าหนึ่งต่อดีกว่าอันน้องนี้ไหมเออน้องคนนี้เออมีเป็นเพื่อนพี่ด้วยโอ้โหคนนี้เพื่อนพี่เขาเยอะเลยมา เอากับพี่ไหมไอ้หนุ่มหนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งไหม เอาไหม เอาไหมหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เอาไหมน้อง น้องหัวชมพูเฮ้ยยี่สิบสี่ เอ็ม ก็เซิร์ฟโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวยี่สิบสี่ เอ็ม ไม่ไหวทุกคน เอาอุ้ย ใครวะเนี่ยผลมังกรชื่อว่าคิง คิงไหนวะ โอเคสองจุดหกล้านนะได้ได้ผลมังกรใช่ไหมไปไหนวะ ผลมังกรได้เรื่องบอกเลยว่าได้เรื่อง อ้าวโดนมาหนึ่งตุบแล้วมา ปึ้ง จึง โอ้โหข้อความขึ้นอะไรวะเนี่ย โอ้มันเซิร์ฟมันหน่วงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โดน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  เรา skill จับเรา skill จับมา รอรอรอปึ๊บปึ๊บก็มาดิหามก็มาจับจับไม่โดนโอ้โหปึ๊บ โอ้ไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ปึ๊บเฮ้ยโดนแล้วบานบาลีด้วยป่ะพี่หนึ่งกลางหันน้ำปึ๊บจับอุ้ยไม่โดนว่ะ นึกว่าจะโดนเมื่อกี้ ว้าวว้าวไม่เป็นไร ดูด ทำไมเลือดเต็มจังเลยอ่ะเลือดไม่ลดเลยเหรอโอ้หลบหลบหลบมังกร เจอมังกรนั่นเล่นมันฟ้าทุกคน นี่แหละจับแล้วโอเค skill มายัง skill มาแล้วโอ้ย ไวจังว่ามังกรตัวนี้ นี่ไวไหมล่ะไวไหมล่ะปึ๊บนี่แน่โอ้ยเลือดแดงเลือดแดงเลือดแดงใช่ไหมเจอกังหันนั้นเข้าไปทีเมื่อกี้จะปานวารีของพี่ ถึงกับถอยนะมังกรนะบอกเลยถึงกับถอยเนี่ยเอ้ยดูโดนดูโดน ปึ้งเฮ้ยปรึ้งเย่วู้ฮู โอ้โหกิวยูเนี่ยมันโหดจริงๆทุกคนนะหลังจากที่ข้าไปฝึกวิชาตันจิโร่มาข้าก็โหดขึ้นนะครับอืมฮ่าฮ่าฮ่า แม่งเอ้ยหล่อเท่งจริงกิวยูผู้นี้ โอเค ย้ายเซิร์ฟดีไหมทุกคนย้ายเซิร์ฟดีไหมอืมงั้นเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าทุกคนไป ไปเซิร์ฟอื่นบ้างดีกว่ามาทุกคนไม่ต้องย้ายเซิร์ฟแล้วมาอะตอมอะไรมาดิ มาใครเป็นลมเองวะเองบอกพี่สิ
เนี่ยสี่ตัวเลย
เดี๋ยวจะเจอปานวารีพี่บอกเลยฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะไอตัวผลสั้นอ่ะไอตัวผลสั้นอ่ะ
ไหนคนไหน
ไอคิงกับไอ
ไม่รู้ว่าคนนี้พี่เปิดแล้วล่ะ ปรึบ
ไอคิงอ่ะ
คิงไหนวะ โอ้ถึงจังวะถึงจังวะปึ๊บจับมาจะแตก
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
รอฉันรอเธออยู่นะปึ๊บอุ้ยจะแตกแล้วทีเดียว ปึ้งอุ้ยไม่แตก
แม่งคน
เปิดเผาวิ่งเลย
เล่นยากวะ
ปานวารีโอ้โหไม่โดนว่ะ แม่งเอ้ยแม่งแม่งแม่งจุกแม่งจุก คนไหนวะเอ็งตายอ่ะ
ยังยัง
เอ็งอยู่ไหนวะ
มันฟ้าเด็ก
นี่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวช่วยมาเฮ้อ มังอาจมาทำลูกศิษย์ข้านะ ตายแล้วตายแล้ว แตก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 ชัวร์แตกชัวร์เฮ้ยไม่แตกไม่แตกก็แตกแล้วโอ้โหเมื่อกี้โดนกระหันกระหันน้ำมันจะแตกเลยว่าโดนกระหันน้ำไปอ่ะเมื่อกี้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยสั่นมาถอยก่อนปึ๊บ โอ้หลบพ้นไว้เกือบแล้ว
แล้วก็ไอ้คิงด้วย
คิงไหนว่าคิงรวยเหรอ ปึ๊บปึ๊บอ้ออ้อ มาคนไหนคนไหนไล่เลยไล่เลยเอ็งบอกเลยคิงใช่ไหมเมื่อกี้มันเกือบแตกเลยว่ามันมันเล่นผลลุมว่ะผลไฟฟ้าเหรอ
เออคิง เออมันเล่นหัวสายฟ้า
เอาจะ จับไม่โดนตอมจับมันนี่ นี่ไงว่าแล้ว โอ้เจ็บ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 สายฟ้ามันเจ็บ มันไม่มีอาคีมันไม่เห็นนะเราเปิดอาคีก่อน เฮ้ยมันเฮ้ยแต่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใครวะ
โอ้เรียบร้อยแตกแล้วตอม เอาคนไหนดีตอมเอาเอาคิงก่อนไหม
เอาเออไอ้คิงอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเราแล้ว จะแตกแตกโดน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 เฮ้ยมันเจ็บมันแดงอุ้ยพี่กระโดนเหมือนกัน มันหนีไปแล้วไอ้คิงเนี่ย เฮ้ยมันลองลองใส่ฟ้าลองใส่ฟ้าถอยก่อน โอ้ยโดนโดนสั่นโอ้เจ็บเจ็บตายพี่แตก โอ้โหแตกกว่าตอมชิบหายเลยได้ได้เรื่องได้เรื่องโอ้โห สงสัยต้องเอาต้องดีๆซะแล้วนะเมื่อกี้แม่งเงี้ยมันโนเนียแล้วมันไปไม่ถูกเลยโถ
ทั้งสามตัว
คิวยูพี่โดนซะแล้วนะ ต่างโคตรชุลมุนเอ้ยเอ้ยคนนี้ เฮ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดนเหมือนสั่นโอ้โหหนีก่อนเฮ้ย โอ้โหมันโดนจับแบบพี่แตกแล้ว โอ้โหแม่งโคตรแบบ โอ้โหแตกเฮือต้องต้องล่างอาทีละตัวมันมันสี่คนเลยโอ้โหสี่สองใครมันจะไปสู้วะน่ะ เฮ้ยมันเอากันเองมันตีกันเอง
ยุ่งดิยุ่งดิยุ่งดิจังหวะเนี้ย
เออนี่อ่ะนี่แหละมัวบรรงานบอกเลย โอ้จะแตกก็แตกพี่ไม่พี่โดนอีกแล้วแม่งแม่งตันโคตรนานเลย โอ้โหโอ้โหแม่งตันดูแม่งตันโคตรน่าเกลียดโอ้โหเฮ้ยเอฟซีสีเขียวโคตรสวยเลย <laughs> ต้องล่อมันออกมา เฮ้ยนี่ไงโดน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 เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บเฮ้ย เฮ้ยพี่
เฮ้ยมันโดนแล้ว
เออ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 เฮ้ยพี่
มันโดนแล้วมันโดนแล้วเอ้ยเอ้ย
โอ้เฮ้ยพี่ได้ก็หัวพี่ได้ก็หัว
เอ้ยมันแตกมันแตกมันแตกหนึ่งเออเออสวย
เออได้อยู่ได้อยู่มั่วเมื่อกี้บัวมันงาน
เฮ้ยจับโดนจับโดน
อ่ะดูแล้วดูแล้ว เฮ้ยสวยสวย
เอ้ยแตกสวยสวย
เองได้ป่ะพี่ได้เหรอเฮ้ยพี่ได้พี่ได้โอ้วายหนีแล้ว
ถอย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  เออถอย
ถ้าแม่งไม่ช่วยกันนะถ้าผมสั่งมันไม่ใส่
ไอตัวผลสั่นน่ะเจ็บแล้วนะไอตัวผลสั่นเจ็บแล้วตัวทีอ่ะ
skill นะ รู้แล้ว นี่เจ็บทั้งคู่ละเฮ้ยยังไงตันสวย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวผลสั่นจะแตกแล้วน่ะ
จะจับไม่โดนเอ้ยโอ้โหตามตามอยู่ตามอยู่
ไม่ยังมั่ว ถอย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 ก่อน
เป็นอะไรวะ
ตายห่าเลยเนี่ย
ยังไม่ตายยังไม่ตายมันหนีมานี่ ตามไม่ทันว่ะ เฮ้ยแม่งไม่โอ้โหมัน skill สี่มานะ มันใช้กระบองจินเตมันหนีไว้อะ จะไปไหนครับจะไปไหนครับ โอ้โดนจับ
เอาเพื่อน
เอ้ยหนีเข้าคาเฟ่เหรอเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไปไหนแล้ววะ อยู่นี่
โอ้ reset
เฮ้ยมันเพื่อนกันนี่หว่ามันพวกกัน
แม่งผลน้ำแข็งโอ้
เฮ้ยแตกสวยมาดิเอาดิ ขวดรถไปดิ
เอ้ยนี่ไงตัวคิงอะไรนี่จะตายแล้ว
เฮ้ยสวยเฮ้ยใครฆ่าวะ เอฟ ซี พี่ฆ่าเฮ้ยตัวคิงเออคิงนี่เอาไปตามตามเดี๋ยวพี่จับให้ตอนพี่จับได้
จับละ
บายบายครับผมสวยแตกไปดิเออผัดกันนะแม่ง
เออตายตาย
มีแค่รูมไหลห่ำนะเจอกิวยูเข้าไป <laughs> ฮ่าฮ่า พี่ว่าเองควรจะไปแต่งตัวเป็นเซนิสึนะ หรือใครก็ได้
ไม่มีอ่ะ
ไป <laughs> อ่า
ไม่มี Robux อ่ะ
เราเท่เราเท่คือ อ่าพอแล้วกันตอมแค่นี้แล้วกัน ขี้เกียจล่ามันละเหนื่อยว่ะสู้มันก็สู้ตึงอยู่เหมือนกันนะเชิงตึง
ไม่ออกมาเลยอ่ะ
เชิงตึงเลย เชิงตึงเลยฮ่าฮ่าก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe พี่เจมส์ด้วยนะครับนะคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบบ้างก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายโอ้โห แม่งเชิงตึงกันที่เป่งเลย
One, two, three, your heart start beating. Your room stays quiet, but inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue.